First blood.
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
First blood. Double kill.
ขอของหน่อย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ เยี่ยมเลย
สุริยา
First blood. Triple kill.